RS เจ็ด หักสุดไม่ดับ นะคลิปนี้ก็ มีประเด็นนิดหน่อยนะ ก็ ไปเข้าไปดูกันเลย ประเด็นมันเป็นยังไงนะ ก็มี คอมเมนต์เข้ามาเพิ่มอีกสองท่านนะ ก็ท่านแรกก็จะเป็นท่านนี้ ท่านนี้ก็บอกว่า เท่าที่ผมรู้มาแบบนี้เรียกว่าดับนะครับ ถ้ารถมันไม่ดับจริงๆรถมันจะพุ่งไปเลย แล้ว RS เจ็ด ด้วย รถมันดูง่าย นี่ผมไม่ได้หักหน้านะครับ คุณกำลังทำอยู่นะตอนนี้แต่ มันดับจริงๆ ถ้าพูดดูดีหน่อยก็เกือบดับ ก็ขอตอบเลยแล้วกันนะฮะ ด้านบน ผมได้ตอบ ท่านนี้ไปแล้วนะฮะว่า ผมปล่อยคันเร่งนะเป็นการปล่อยคันเร่ง มันก็เลย ทำให้เสียงรถเงียบไปนะฮะ แล้ว ประเด็นที่ว่า มันจะพุ่งไปเลยก็คือตั้งแต่เกมเปิด นะ ตั้งแต่เกมเปิดตั้งแต่ อาร์ เอส เข้ามา RS เจ็ด เข้ามาใหม่ๆมันมันจะไม่เป็นอย่างทุกวันนี้นะ คือมันไหลมากนะ เหตุผลที่ผม ต้องใช้เป็นเทคนิคนี้ คือผมใช้เทคนิคนี้ตั้งแต่นั้นมาเลยนะฮะ ก็คือ เข้าโค้งหักสุด แล้วก็ปล่อยคันเร่ง นะฮะ มันจะเป็นสเต็ปของมันเลย แล้วทีนี้ ที่ว่ารถมันจะพุ่งไปเลย เทคนิคนี้มันก็สามารถทำได้นะ แต่ในคลิปนี้ ผมก็อาจจะทำได้ไม่ดีนะ ก็คือการคืนล้อ ผมคืนล้ออาจจะคืนล้อไม่ทันนะ มันก็เลย ทำให้การออกตัวนี้อืด นะ ทำได้ไม่ดีพออันนี้ยอมรับ นะ ในคลิปทำได้ไม่ดีพอนะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ มาดูท่านที่สองนะท่านที่สอง เขาก็บอกว่า จากคนที่เล่น RS เจ็ด บ่อยถ้ารถไม่ดับรอบเครื่องจะดีขึ้น แดงแทบจะทันที อันนี้ไม่เข้าใจนะ แดงแทบจะทันทีเนี่ย รอบเครื่องดีขึ้น รอบเครื่องจะดีขึ้น ก็คำตอบก็เหมือนกันเลยนะ มันเป็นการปล่อยคันเร่งนะอ่า เสียงรถก็เลยเงียบไป แล้วก็ ที่ว่า จะไม่ค่อยๆและเร่งขึ้น ในบางโค้ง ก็คือ คงจะหมายถึง ออกโค้งอืดนั่นแหละนะฮะ ก็ ผมคืนล้อไม่ทันนะเป็นบางโค้งนะ มันก็เลยทำให้ดู อืดไปบ้างนะฮะ ก็เป็นความผิดของผมเองแหละ ที่รีบร้อน ไม่ทำไม่ทำคลิปให้มันดีๆนะฮะ แล้วค่อยเอามาลงก็ขออภัยด้วยนะฮะ แบบนี้เรียกว่าเครื่องดับนะฮะ แบบนี้เรียกว่าเครื่องดับก็คือ ก่อนที่มันจะดับ ผมก็ดับให้มันก่อนเลยนะฮะ ในการปล่อยคันเร่งซะ นะ อีกอย่างผมก็ อาจจะขึ้นหัวผิด <laughs> ขึ้นหัวผิดไปเองแหละขึ้นหัวข้อผิด นะฮะ เดี๋ยวผมจะไป เอาไอ้คำที่ว่าไม่ดับนี่ออกอ่า ก็จ้องจับผิดกันจังนะ ก็คงไม่ได้ไม่ได้โกรธไม่ได้ว่าอะไรนะฮะที่เข้ามาคอมเมนต์นะ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะฮะเอาเป็นว่าครั้งหน้าผมจะทำคลิปออกมาให้มันดีกว่านี้นะฮะ ก็ถ้ามีคอมคอมเมนต์ในแนวในแนวนี้ก็แสดงว่า คลิปของผมมันอาจจะทำออกมา ได้ไม่ดีพอนะก็ต้องขออภัยด้วยประมาณนี้ก็มาไขข้อสงสัยนะฮะให้ทั้งสองท่านได้รับทราบนะ RS เจ็ด หักสุดแล้ว มันจะออกโค้งแรงไหม ไปดูกันนะ เดี๋ยวเรื่องดับไม่ดับข้ามไปก่อนนะฮะเพราะว่าผมต้องปล่อยคันเร่งนะ เสียงหายแน่นอน เสียงเครื่อง นี่สนามนี้มันมีโค้งหรือเปล่าเนี่ย สนามทางตรงนี่หว่าใช่ไหม มีมีมี มันก็เร่งอยู่นะ เนี่ยมุมสายแดงแป๊ดเลย มันก็ออกตัวเร่งอยู่นะ นี่สนามนี้ทำได้ดี จะเอาเร่งขนาดไหน <laughs> เร่งพอไหม เนี่ยถ้าคืนล้อทันมันก็จะ ออกตัวเร่งดีนะ อันนี้เป็นการรีเพย์ให้ดูนะ เมื่อกี้ผมลงแข่ง speed มา เห็นว่าแมตช์นี้มันโอเคดีนะ ก็เลยเอามาให้ดู หักแดงก็แรงได้ นะ ประมาณนี้เลย